อ่าเฮียไล่รุ่นมาแล้วเมื่อกี้นี้เนาะ
ได้
อ่าค่าตัวเฮียแต่ละตัวเป็นไงราคาไม่เท่ากันแบบไหน
อ่ะ ค่าตัวคือราคาเราเนี่ยเทียบกับงานจีนเลยแต่
ครับผมคุณภาพล่ะ
คุณภาพเนี่ยเหนือกว่านะเหนือกว่าตรงหัวเกียร์เนี่ยหัวใจหลักมีอยู่สองจุด
ไปสิ อ่าครับผมจุดไหนบ้าง
คือ เฟืองและลูกปืน
อืมเฟืองกับลูกปืนนะ
นะเฟืองกับลูกปืนด้านในเฟืองตัวเนี้ยเป็นเกรดชุบแข็ง
เป็น แข็ง
นะและลูกปืนตัวเนี้ยไม่ใช่ลูกปืนบิวถือว่าเป็นลูกปืนเกรดญี่ปุ่น
เกรดญี่ปุ่นเลยนะโอ้โห
นะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ใช้งานหนักใช้งานพูดง่ายว่าตัดโหดตัดหนักไม่ใช่ว่าไม่พังนะคือพวกเนี้ยมันเป็นของที่มันสึกหรอนะครับคือมันมันก็มีโอกาสรูดโอกาสพังแหละ
ครับผม อืมครับผม อ่าแต่อายุการใช้งานก็ขยายออกไปหน่อย
อายุการใช้งานก็จะยืดยาวกว่างานจีนที่ท่านใช้อยู่
โอ้โหดีมากเลยเฮียอะไรอุปกรณ์คุณภาพขนาดนี้ที่แจ้งมาราคาก็ต้องจะส่งสูงนิดนึงแหละเฮียใช่ไหม
อ่ะต้องเรียนแบบนี้ ถูกต้อง อ้าวปกติร้อยกว่าถึง
สองร้อย
ประมาณนั้นนะครับแต่
ประมาณนั้นครับผม อ่า
วันนี้
เจ้าสัวเกษตรว่าไง
เราจะจำหน่ายให้ท่านในราคาที่ท่านไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
โอ้โหชักอยากฟังแล้วเฮีย
นะเพราะอะไรถึงขายได้เพราะทางเจ้าสัวไปซื้อจำนวนมาจากโรงงานฟังไม่ผิดหนึ่งร้อยบาททอนให้ท่านบาทหนึ่ง
เฮ้ยเฮียใช่ปะเนี่ย
จริงอ้าวเหลือเท่าไหร่
พูดผิดเปล่าเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าเองนะ
ถูกต้อง เก้าสิบเก้าบาท
โอ้ย
ฟังไม่ผิดราคานี้มีที่เจ้าสัวรับประกันว่าที่เดียว
มันหาไม่ได้แล้วเฮีย
ในเมืองไทยถ้าไม่รักกันจริงผมไม่ขายท่านนะราคานี้ผมบอกก่อนตรง
ครับผม standard ไปแล้วเก้าเก้า
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ เฮีย
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท
ร้อยสิบเจ็ดบาทอ่ะ
ทรงคลีบโดนใจวัยรุ่นแบบนี้นะครับสวยงามตามท้องเรื่องหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
สงคีบ ครับผม โอ้โห
ซีน็อก
ครับผม
ปกติหัวหนึ่งสี่ห้าร้อย
ครับ
อ่ะพูดกันแบบหยาบๆเลยแต่วันนี้ท่านได้ราคานี้อ่ะผู้การขออนุญาตอ่านให้ท่านผู้ชมฟังผมไม่กล้าอ่าน
โอ้โห สองห้าเก้า
สองร้อยห้าสิบเก้ามากีต้า
เออ มากีตาร์ของเรา
ปกติพอกับซีน็อกแหละราคานะ
อ่าใช่เฮีย
สองร้อยสี่สิบแปดบาทเพื่อเป็นความชัดเจนราคานี้ต้องเรียนว่ายังไม่รวมส่งเช็คมาละไม่แพงนะคืออยู่ในเกณฑ์เนี่ยสามสิบถึงหกสิบบาทขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็พื้นที่แล้วกันเนาะถูกกว่าที่ท่านซื้อใกล้บ้านแน่นอนเก็บปลายทางอยู่แล้วนะเจ้าสัวไม่มีนโยบายโอนตังก่อนนะครับแล้วก็มีเลขบัญชีเดียวนะถ้าท่านไหนอยากจะโอนจริงๆ
ครับ ไม่ได้แพงขนาดนั้นเนาะ อ่า ครับผม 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 อ่า ครับ
เลขบัญชีเจ้าสัวเกษตรจำกัดเท่านั้นนะครับเนาะ
อืม ครับผมเป็นชื่อบัญชีของบริษัทเราเลยครับผม
ถูกต้องนะ รวมถึงสินค้าของเราไปแล้วไม่ตรงปกตามที่ท่านเห็นในคลิปนี้รบกวนท่านไม่ต้องเกรงใจรบกวนตีกลับนะครับไม่ต้องรับของนะถือว่าเป็นสิ่งที่ทางเจ้าสัวมอบความจริงใจให้ท่านตลอดมานะเก็บปลายทางสินค้าตรงตรงปกด้วยนะชำระหน้าบ้านได้เลยหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็มีสาระก็แชร์กันกระหน่ำให้ผมนิดนึงนะครับดูอยู่จังหวัดไหนขอใจคนละหนึ่งดวงนะครับเจ้าสัวเกษตร
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครูคิดเกษตรกรชายเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ